เป็นดินปนทราย ส่วนในเวลาเย็นจนถึงค่ำ ปลาตะพากจะหลบเข้าหากินใกล้ชายฝั่ง ซึ่งมีระดับน้ำลึก แปดสิบ เซนถึง หนึ่ง เมตร และมีพื้นท้องน้ำเป็นดินเหนียว ทั้งนี้เพื่อหาอาหารจำพวกพืชต่างๆ ที่ขึ้นอยู่ตามชายฝั่ง ลักษณะและชนิดของพืชที่ขึ้นตามชายฝั่ง ในแหล่งที่พบปลาตะพากนั้นได้แก่ หญ้าขนต้นอ้อ และจำพวกพืชใบกว้างเช่น ในสลอดน้ำ ในกระทกรก ใบสา เป็นต้น ผลการสำรวจการแพร่กระจายพันธุ์ปลาตะพาก พบว่าปลาตะพากมีอยู่ตามลำแม่น้ำปิงในเขตจังหวัดตากโดยตลอด แต่ปริมาณความชุกชุมนั้นขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม จากการสำรวจตามลำแม่น้ำปิง ตั้งแต่เขตอำเภอเมืองตากจนถึงเขตอำเภอสามเงา ซึ่งเป็นระยะทางประมาณ หกสิบ กิโลเมตร พบว่าปลาตะพากชอบอาศัยอยู่ในบริเวณเขตตำบลวังม่วง อำเภอบ้านตาก และอำเภอสามเงา ซึ่งเป็นแหล่งที่พบปลาตะพากมากกว่าแห่งอื่นๆ ปลาตะพากถึงจะเป็นปลาใหญ่ แต่ก็ชอบที่จะเข้ามาหากินในเขตน้ำตื้น ระดับความลึก หนึ่งถึงสอง เมตร ตามบริเวณที่พื้นใต้น้ำเป็นทรายหรือโคลน หรือบริเวณกลางแม่น้ำที่มีสวะก่อวัชพืชลอยมาติดอยู่ ปลาตะพากจะวนเวียนหากินอยู่แถวนั้น หรือนักตกปลาลองเลือกทำเลที่มีหญ้าหรือพันไม้ขึ้นหนาแน่น นอกจากแหล่งน้ำที่ได้กล่าวมาแล้ว ยังพบตัวที่ห้วยแม่แจ่มที่ไหลลงแม่น้ำปิง พบที่บริเวณแก่งเสือเต้นจังหวัดแพร่ ในเขื่อนภูมิพลก็มีนักตกปลาเคยตกได้ปลาตะพากแต่ไม่ชุม และไม่ใหญ่เท่าที่พบในเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นเขื่อนที่มีต้นกำเนิดจากต้นน้ำแม่กลอง เหยื่อและนิสัยการกินของปลาตะพาก ปลาชนิดนี้ปกติจะกินใบไม้ตามข้างตลิ่ง หรือตามข้างเกาะ ชาวบ้านมักใช้ลูกกุ้ง ลูกปลา ใบพืชชนิดต่างๆ เช่น ใบกระทกรก ใบอ้อย หญ้าขน ใบสลอดน้ำ ใบสา และผลไม้เช่น มะละกอสุก กล้วย หรือปลาซิว เป็นเหยื่อตกปลาตะพากในบางฤดูก็ใช้มะขามเปียกตกปลาชนิดนี้ได้เหมือนกัน ตกปลาตะพากแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน แพน้ำผึ้งเหนือสามประสบ แหล่งตกตะพากยักษ์ในบรรดาแหล่งตกปลาตะพาก แพน้ำผึ้งถือเป็นสุดยอดของหมายเด็ด ตกปลา